มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนตอบ หรือว่านานาไม่อยู่เหรอ เฮ้ย นานาบอกว่าเปิดเร็วเร็ว เขาไม่ได้ล็อกห้องนี่นา เข้าไปนะ อยู่หรือเปล่า เขาอยู่คนเดียวเหรอ ทำไมหนูอยู่คนเดียวอ่ะ ฮะ ทำไมหนูอยู่คนเดียว
ดูหนังกันค่ะ ไม่ต้องมาก็ได้
ทุกคน ตอนนี้น้อง ทำไมอยู่คนเดียวให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหม
ลงไปก็ได้ค่ะดู
ไปแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว Good night นะ ว้าย บ๊ายบาย น้องไม่เปิดหน้าเลย ว้ายเหงาแย่เลยอยู่คนเดียว ไปนอนห้องพี่เปล่า
โอ้ไม่เป็นไร
โอเค โอเค ไม่กวนแล้ว มา น้อง น้องน่ะ ตัวจริงจะไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยกล้าคุยกับหนูเท่าไหร่ น่ารัก น่ารักมากเลย